สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดพระธาตุนารายณ์เจแวงนะฮะ เอฟ ซี นะครับ บ้านธาตุตำบลเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนะฮะ นี่นะทางเข้าก็เป็นดอกบัวสีม่วงเนาะ เอฟ ซี สีขาวด้วยนะฮะ อ่าฮะ ก็เข้าไปด้านในกันเลยนะครับ นี่ทางเข้าวัดนะฮะ เดินเข้ามานะครับก็ตกฝนตกเนาะนะครับฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะฮะ อ่าลูกอะไร นี่นะฮะ คือลูกอะไรนะฮะ เอฟ ซี นะ คือลูกอะไร เนี่ย ลูกอะไรนะโอ้โหนะฮะ บรรยากาศภายในวัดนะฮะ เอฟ ซี อืม นี่นะครับ ก็มีรถตู้เนาะเป็นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่า นะฮะ อ่าฮะ เอามา เหมือนฝนจะตกปล่อยๆลงมาอีก มีกระแตด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปแล้วนะ เนาะ อ่าฮะ อืม ฝนตกนะฮะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมนะ นะฮะ นี่นะครับ พระธาตุเจเวงนะฮะ เอฟ ซี อ่าเข้ามา อืม ถ่ายในรอบวัดนะฮะ ก็ลื่นลมดี พี่ๆรถตู้เข้ามาเนี่ยนะ ฝนก็ตกแล้วนะฮะ นี่ครับ ฝนปล่อยๆลงมา เราจะ เข้าไปข้างในกันดู เอฟ ซี นะ นี่นะครับเราก็จะ เข้ามาดูพระธาตุนะ เอฟ ซี อ่าฮะ อ่านี่นะครับโบราณเนาะพระธาตุนารายณ์เจเวงนะเจเวงนะ ปราสาทนะครับก็จะมีปราสาทก่อด้วยหินทรายมีมุกยืนออกมาทางด้านหน้าเล็กน้อยซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกมีประตูทางเข้าอยู่ที่ อ่ามีมุมนี้เพียงด้านเดียวส่วนมากส่วนอีกสามประตูนะฮะ เอฟ ซี เป็นประตูปลอมหรือประตูหลอกได้ อ่าพบแผ่นทับอ่าหลัง สลักเป็นรูปพระจิต กำลัง ลายบรรทมศิลป์พิจารณาจากการรวดนายทัพ ของทับหลังหน้าบันและเสียนนาคนะฮะ พระธาตุนารายณ์เจเวงนะครับน่าจะได้รับอิทธิพล อ่าเขมรนะครับสมัย บาบวนบาปวนเนาะในนะ เอฟ ซี หรือมีอายุประมาณราวพุทธศตวรรษที่สิบหกนะ เอฟ ซี นะฮะ ก็จะให้ดูรอบๆนะ พระธาตุเนาะ ใครที่มาสักการะก็มาได้เนาะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยใน เอฟ ซี นะฮะ นะฮะ จะให้ดูสี่มุม ฝนก็ตกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ติดฝนด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับทางที่จะมาไหว้สักการะนะครับ เอาแล้วฝนตกแล้ว เอฟ ซี นี่นะครับ ปราสาท พระธาตุเจแวงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อะไรนะที่เขาบอกว่าขออะไรนะฮะ นี่นะครับเข้ามาขนลุกเลยนะ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมก็ให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับค่อยขอเนาะ เอฟ ซี นะครับขอพรท่านนะครับกราบไหว้ท่านนะฮะ นะครับ อืม เข้ามาแล้วขนลุกจริงๆนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายนะฮะ ก็จะให้ดูทั้งสี่มุมนะครับ เอฟ ซี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ บริเวณบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ พระธาตุเจแวงนะฮะเจเวงนะฮะเจเวงเนาะ นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม นี่นะครับ มี โบสถ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ search ดูในอ่า Google ว่าพระธาตุเจแวงนะครับ ในด้านใดนะครับ เขาบอกว่านะครับ เอฟ ซี อ่าสำคัญที่สุดของสวรรค์ธาตุด้วยสังหินะฮะ อาเซียนนะ นี่นะครับ ก็ผมก็ search เอาใน เนี่ยนะครับ Google นะฮะว่า มีสถานที่ใดนะครับที่เที่ยวบ้างนะฮะ ผมก็ไม่เก่งนะครับ ผมก็จับพิกัดนะครับ จี พี เอส มานะฮะ ก็ ค่อยๆมานะครับ กว่าจะมาถูกก็ ใช้เวลาเป็นนานนะฮะ เอฟ ซี กว่าจะมาถูก เนาะนะครับ ก็จะมี อ่า อันเก่าด้วยเนาะ เอฟ ซี เนี่ยตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับอันเก่า ก็จะเป็นบทวัดนะฮะ อันเก่านะฮะสมัย อ่าสิบหกปีนะครับหรือเปล่านะฮะ เก่าไปมากอ่ะ ด้านหลังนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับผม นะฮะ องค์ปู่ท่านนะครับนี่คือ อ่า พญานาคเนาะ พญานาคนาคินนคราชนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ นาคินนคราช ไม่รู้สินะครับผมพอว่าเออ อยากมามากเลยนะครับก็เลยว่ามาที่นี่เลยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ นาคินนคราชนะครับ บรรยากาศรอบๆนะฮะ โอเคฮะประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องทัพภู Channel นะครับแต่ว่าผม ไม่รู้ว่าประวัติมันเป็นมาอย่างไรนะฮะแต่ว่า ก็ในนะประวัติมันมีให้อยู่แล้วนะ เอฟ ซี ก็เลย อ่านแล้วก็เข้าใจนะฮะ เอฟ ซี ว่าตั้งแต่สมัยใดสมัยไหนนะฮะ เอฟ ซี เนาะ นะครับผม